ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel นะครับ กับป้าต้อยคนมีเส้นกับพาท่านผู้ชมนะครับมาขอโชคขอลาภนำปู่หอคำนะครับท่านผู้ชม เพราะว่า ผมกับว่าได้มาหลายงวดแล้วนะครับท่านผู้ชมเลข ปู่หอคำนี่ก็เข่าเนาะครับงวดที่แล้วนุ่มอาม เพิ่นมาเนาะครับ เลขเข่าเนาะครับศูนย์แปดหรือแปดอ่าศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อมาขอโชคขอลาภนำกันนะครับท่านผู้ชมไปครับกับปู่หอคำครับผมไป ไปนะครับท่านผู้ชม ศาลเจ้าปู่หอคำ นะครับ นี่นะครับศาลเจ้าปู่หอคำผู้ใจดีผู้ มีความปราณี เมตตา ให้โชคให้ลาภ นะครับ อันนี้ก็เป็นงัวนะครับท่านผู้ชม เป็นหกงัว หกควายหกม้าสร้าง เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเบิ่งด้านหลังนะครับก็สิได้ไปขออนุญาตถ่ายทำกับปู่เพิ่นนะครับท่านผู้ชมจะไปจุดธูปเทียนกราบไหว้ โอ้ตำหัว ตำไม้ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวอยู่ต่อหน้าปู่แล้วค่ะทุกคน
นะครับ
จะขอโชคขอลาภนำปู่ จะบอกกล่าวปู่เลยเด้อค่ะ ปู่ของข้า พาไปเบิ่ง
อืมอันนี้ผมเห็นใคร
ด้านหลัง
เป็นเก้าป่ะครับนี่ท่านผู้ชมเป็นเก้าเป็นศูนย์ นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ ป้าต้อยเป็นเลขเก้าเลขศูนย์ที่เห็นนี่ นี่คือด้านด้านหลังศาลนะครับท่านผู้ชม
ด้านหลังนุ่มอามมันเห็นศูนย์แปดแปดศูนย์อยู่ข้างหลังอุ้ยตกใจเครือใหม่ อืมนะคะ ศูนย์แปดแปดศูนย์หมดที่แล้วกับเขา ไปแล้วค่ะ
นี่ครับเลขหลังศาลมงนี งวดของวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ผมเห็นเป็นเอ่อรอบนี้เนาะครับเห็นเป็นศูนย์เก่าครับเนี่ยท่านผู้ชม
นะคะไปแล้ว
เกตศูนย์เก่า
ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภ
นะครับ ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปขออนุญาต ไปกราบไหว้ไปจุดธูปจุดเทียน บอกกล่าว ปู่หอคำกันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ขอโชคลาภน้ำเพิ่นน้ำเนาะเนาะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เห็นเป็นเจ็ดศูนย์เก้าหรือเจ็ดสี่เก้านะครับท่านผู้ชม อ่ะไปนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel กับป้าต้อยคอมมิเซนนะครับกสิพาท่านผู้ชมมากราบไหว้ขอโชคขอลาภนำ อ่าปู่หอคำนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
นี่นะครับเพราะว่างวดที่แล้วก็เข้าไว้ด้วยครับเพราะว่านุ่มอามเพิ่นมามาขอโชคขอลาภนำปู่เตาอ้อปู่อ่าหอคำเนาะครับท่านผู้ชม ผมบ่ได้มาเนาะครับ ผมบ่ได้มาป้าต้อยกับบ่ได้มา สำหรับคลิปนี้เนาะครับท่านผู้ชมก็มานำกันสองช่อง มา มาวิน Channel กับป้าต้อยคนมีเส้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ พาท่านผู้ชมมากราบไหว้พร้อมๆกันนะครับในการขอโชคขอลาภกับ ปู่หอคำนะครับท่านผู้ชม ครับ
ตั้งนะโม
สาธุ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุเด้อปู่หอคำมื้อนี้ลูกหลานทีมงาน
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อยคนมีเส้น ก็ได้มาหาปู่ อ่าอีกแล้วเนาะมากราบไหว้มาสักการะบูชา ขอโชคขอลาภนำปู่ เพื่อเป็นสะพานเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทางบ้าน ได้โชคได้ลาภไปเสี่ยงทายกันเพราะว่า ลูกหลานกับ เป็นผู้หาแนวทางให้ เอฟ ซี ผู้กำลังตกทุกข์ได้ยาก ผู้กำลังลำบากเกี่ยวกับหนี้สินเงินทองเกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจ เกี่ยวกับการทำมาหากิน ที่พึ่งสุดท้ายก็คือ มาหาปู่นี่ล่ะปู่เอ้ยเพราะว่าปู่ก็โปรดเมตตาสงสาร ให้ลูกให้หลานนี่เป็นสะพาน เพื่อให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดหนี้เบิดสิน
ค่ะ
ก็คือการขอโชคขอลาภในการเสี่ยงทาย จุดธูปกับเขย่าเซียมซี่มื้อนี้เด้อปู่เด้อปู่ก็โปรดเมตตาสงสารลูกหลานให้โชคให้ลาภปังๆสามโตของงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อปู่เด้อ สาธุ
สาธุสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ
ครับ ครับ ปู่มานี่มื้อนี้ ลูกก็สิขออนุญาต ขอโชคขอลาภนำปู่โดยการเขย่าเซียมซี กับอ่าธูปเสี่ยงทายเด้อปู่ ปู่ว่าเลขรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกสิออกตัวใด วันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เนาะปู่ปู่ก็หยิบออกมาสามโตตรงๆเลยนะปู่เด้อ คัน เอฟ ซี หรือว่าอ่าลูกหลานท่านผู้ชมทางบ้านได้โชคได้ลาภนำปู่แล้ว สามโตปังๆนี่ปู่อยากได้หยังก็จัง บอก ลูกบอกหลานเพิ่นก็สิได้มาถวายมาเฮ็ดมาสร้างซอยปู่ ปู่อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศล อยากให้ลูกหลานทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลถวายสังฆทานไปให้ปู่ก็บอกเด้อปู่เด้อ เออมาเข้าขอเข้าฝันลูกหลานลูกหลานก็สิไป ทำบุญ เพื่ออ่าทอดบังสกุลไปให้ปู่ให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญ เด้อปู่เด้ออันนี้ก็หยิบให้ให้ลูกให้หลานเด้อลูกหลานสิเขย่าเซียมซี่เลยได้ที่นี่ สาธุเอาสามตัวปังๆเด้อปู่เด้อ ถ่ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อปู่
เอา ออกมาแล้วไม้ที่หนึ่งค่ะ
คือออกเร็วแต่ท่านผู้ชมออกไวมากเลยครับท่านผู้ชม ไม้แรกนะครับท่านผู้ชม ไม้แรก เป็นหมายเลขเจ็ดครับท่านผู้ชม
ไม้เลขเจ็ด
หมายเลขเจ็ดครับท่านผู้ชม สาธุ
ออกมาแล้วไม้ที่สอง
ไม้ที่สอง เก้าครับท่านผู้ชม
ฮะเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับท่านผู้ชม
เจ็ดเก้า
สาธุออกมาแล้วครับไม้ที่สาม
ไม้ที่สาม
หมายเลขหก ครับท่านผู้ชมหมายเลขหก เจ็ดเก้าหก เจ็ด หกเก้าหรือหนึ่งหกเก้านะครับเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันหกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
เจ็ดเก้า
เจ็ด
เจ็ดเก้าหก
เก้าหกนะครับท่านผู้ชม
อ๋อ ค่ะ
ก็ตามนั้นนะครับ ทีนี้นะครับท่านผู้ชม เขย่าเซียมซี่ได้เลขแล้วนะครับท่านผู้ชมผมไปเบิ้งอ่าเหลียบเบิ้งถูกยังใหม่บ้านเบิด กะสิพาท่านผู้ชม เบิ้ง อ่าเลาะศาลเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับว่ามีเลขตัวใดบ่มีโชคมีลาภที่ว่าเพิ่นสิให้นำอ่าบางหันบางนี้ตัวใดอีกบ่เนาะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันซ้ำถูกเบิดเนาะครับท่านผู้ชมไปครับ
ค่ะไปค่ะท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งเลขอยู่ตรงฐานพระอ่าฐานปูนะครับท่านผู้ชม
ไปค่ะท่านผู้ชม ระหว่างรอเลขถูกเนาะค่ะท่านผู้ชมมันจะซองให้เบิ่ง
โอ้ไอ้ไฟผมก็เป็นมันเป็นไล่น้ำนะครับท่านผู้ชมเฮ็ดให้ท่านผู้ชมไล่ตาได้ครับเดี๋ยวผมปิด
การ
ไฟก่อน
ตา
เป็นไล่น้ำ
อันนี้ก็ยังบ่ฟ้า
อ่ะเศร้าละครับท่านผู้ชม อ่า นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยว อืม เห็นนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ผมเห็นเป็น
อันนี้เนาะค่ะอยู่จาน
แปดสองห้านะครับท่านผู้ชม
จาน
แปดสองห้า
บ้านอันนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
เลขแปดเลขสองเลขห้า นะครับท่านผู้ชมอยู่ใต้
หาค่ะท่านผู้ชม
ฐาน ปูหอคำเนาะครับท่านผู้ชม
หาหรือสองหา นะคะท่านผู้ชมอยู่จาน
หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็
เจ็ดห้าหรือสองห้า
เบิ่ง นะครับ
นะคะตามนั้นนะคะท่านผู้ชม
ตัวนี้ก็เป็นสามแปดศูนย์คือสามศูนย์แปดนะครับ
จาน
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขทูบกันนะครับ เลขทูบ เลขทูบไม่หมดแล้วครับท่านผู้ชม
แม่ไพ่ที่
เป็นห้า
ที่มาโศกมาลาภปู่เพิ่นก็นำมาขอปู่
ห้าศูนย์นะครับเลขทูบ ส่วนทูบอยู่ขวามือนี่เป็น เลขทูบเพิ่นมาขอนานั่นแหละบ่ฮู้ว่าผู้ใดมาขอนะครับท่านผู้ชมเป็นสี่สองสาม
บริวารเพิ่นหลายอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ส่วนทูบที่ผมจุด
ผู้ใด ได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเพิ่นก็นำมาถวาย
ขอกับปูเพิ่นก็คือห้าห้า ศูนย์นะครับท่านผู้ชม
ให้เป็นน้ำ
ส่วนศูนย์นี่ใหม่ยังว่าท่านเบิดดีปานใดเนาะครับ
เป็นน้ำลายเสือเนาะค่ะ
แต่คิดว่าคงเป็นเลขศูนย์แน่นอนนะครับท่านผู้ชม
ค่ะอยู่ตาจาน
นี่ครับ
อันนี้ก็เป็นน้ำ น้ำของศาล นะคะก็ปู่หอคำ
ห้าห้าศูนย์แน่นอนนะครับท่านผู้ชม ปูเป็นไห้แล้วนะครับท่านผู้ชม
ไปเนาะค่ะไปเบิ่งเลขธูป
เดี๋ยวให้ป้าต่อยมาดูเลขทูบนะครับท่านผู้ชม
เลขธูป
ตอนนี้ก็ช่วง
เลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ตะเว้นตก ตกดินนะครับท่านผู้ชมก็กำลังมืด ว่ามือกำลัง
มาแล้วค่ะผู้
ย่างใกล้
แล้วเลข
อ่าย่างก้าวเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
เมื่อนี้มานำกันสองช่องมากับป้าต่อยนะครับท่านผู้ชม
มือสั่นเนาะค่ะท่านผู้ชม ขอโทษกราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเด้อค่ะ ได้พัดกับเขาเฮ็ดกับเขาอาหารตามสั่งแบบมาจับกล่องมือสั่นค่ะท่านผู้ชม ห้าห้าศูนย์ นี่เป็นธูปที่เพิ่นมาจุด อืม แต่มีคนมาขอโชคขอลาภกับปู่ล่ะค่ะท่านผู้ชม สี่สองสามค่ะท่านผู้ชม ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม เรื่องกล่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับหลังศาลปู่หอคำกับมีต้นโม่งใหญ่นะครับนี่อยู่หลังศาล
ทางของปู่ สำหรับ
นะครับท่านผู้ชม
งวดวันที่สิบหกธันวาคมสองห้าหกห้าเนาะค่ะ ณ ศาลปู่หอคำ พามาตามต่อให้แล้วเนาะค่ะกับ ศาลเจ้าปู่หอคำ ปู่เพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะกับ เลขธูปเลขเซียมซี ว่าจุดต่างๆค่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นจั่งใดแล้ว
ครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ก็สุดท้ายแล้วนะครับก็สิได้กราบลาปู่หอคำไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามาขอโชคขอลาภ บอก อ่า กล่าว จุดธูปจุดเทียน อ่าบอกกล่าวปู่หอคำเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะได้กราบลาปู่หอคำไปนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภเทิงเลขเซียมซี่เทิงเลข อ่าเลขธูปแล้วนะครับท่านผู้ชม ทางช่องมาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเซนส์ก็จะได้กราบลาท่านผู้ชมไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ สุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยปังๆกันสุขุสุขคนเด้อครับ ขอให้ท่านผู้ชม คิด ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนา เดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมาวิน Channel ป้าต้อยคนเดิมโอป้าต้อยคนมีเซนส์ หนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อต้องแหล่คนเดิมอภพล Channel ด้วยนะครับท่านผู้ชม สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ